พี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระถินดินด่วนครับมื้อนี้
เอาตอนนี้ไงเนี่ยพี่
บรรยากาศยามแลงบรรยากาศกินข้าวยามแลงของทีมงานตาเฮานะครับ ทีมงาน ของผมนี่นะครับมื้อแลงนี้ครับ
ถ่ายไปตอนนี้ไงเนี่ย
มื้อนี้ก็อันนั้น
เออ
ทีมงานทีมงานนะครับกำลังซอยเนื้อครับ
หาของมึง
เนื้อ
ที่แล้วไปเลย
ซอยเนื้อสดๆนะครับ อยู่หน้างานครับ ทีมงานน้องน้องนุ่งกำลังซอยเนื้อครับ
รอ
เนื้อเป็นแค่ส่วนประกอบครับนี่ส่วนหลักครับนี่
<laughs>
อันนี้ อันนี้ อันนี้ขาดบ่ได้ครับ อันนี้ พระเอกในงานครับพระเอกในงาน
ไปด้วย
ก่อยบ่
ด้วย
อันนี้
อ๋อมันก่อยดอกเขาอยาก
เมื่อก่อยบ่
อันนี้น้องน้องน้องต้อมครับพ่อครัวต้อม อันนี้ก็โสดนะครับเด้อ นี่ก็โสดนี่ นี่ก็พ่อครัวม่อนครับนี่ก็โสดครับ อันนี้น้องชายทั้งสองคน โสดทั้งสองครับ สนใจผู้ใดก็ ครับ ติดต่อทาง YouTube
ยูทูบมีแล้ว
คอมคอมเมนต์มาเลยครับ เดี๋ยวผมเสียให้เฟซไปนะครับ ผู้สาวคนใดครับมาเบิ่งนะครับ
เดี๋ยวมาทางนี้เรื่องนี้มีร้านเหรอ
ครับโสดขยันครับ อืม
เดี๋ยวมาทางนี้ได้ทางนี้มีร้าน
เบิ่งครับเบิ่งซอยเนื้อกับหูครับว่าขยันทำไดนะครับ
เจ๊เจ๊เจ๊
ครับผมโอ้ยตับหวานพี่น้องเลยโอ้ยบ่อยากพลาด ตอนนี้กำลัง ซอยอยู่นะครับ แล้วสิเฮ็ดแจ่วทีเดียว สาเหตุที่บ่เฮ็ดแจ่วไปนำต้อนซอยนะครับ เพราะว่า
สิเบิด
อันนั้นมันสิหมดก่อนนะครับคนซอยสิบ่ได้กินนะครับ
เบิดสิเบิด
<laughs> คนซอยสิบ่ได้กินก็เลยต้องซอยก่อนนะครับ แล้วก็สิเฮ็ดแจ่วแล้วได้กินพร้อมกันนะครับ
นี่
มันจึงแซ่บ
ผู้ชายกินแม่งนี่บ่
แต่ถ้าเกิดเหตุว่าเฮ็ดเฮ็ดแจ่วไปนำซอยไปนำมันมันสิได้กินอิ่มผู้หนึงผู้หนึงยังบ่ได้กินมันก็สิบ่ม่วนนะครับ นี่ เทคนิคในการกินเนาะนะป๋า อันนี้น้องแมคโคร อันนี้น้องแมคโคร
อันนี้ยังมาไทยไปก็มีหลานเหรอบ่โสดดอกบ่โสดมีหลาน
เออ เออ อันนี้ อันนี้ อันนี้ลูกปลาเคนครับ ลูกปลาเคน
อืม มีลูกแล้ว
ครับ อันนี้เพิ่นเอาลูกมาเฮ็ดงานนำนะครับ อันนั้นพ่อก็อายุประมาณหกสิบแล้วครับกำลังมีลูกอยู่ประมาณเจ็ดขวบ
เมีย
โอ้ห้าขวบ
เมียกำลังสามสิบห้าปี
แม่นไปใส่หรอปะ
แม่มันสามสิบห้าปีไปไป
เอาบ่ นะครับ
ทำงานเซเว่นอยู่
ไปไปเลย
เออ
กินกิน
นะครับเด้อ
กินกิน
มาครับมา
กินกิน
เนื้อครับประมาณ โอ้พี่น้องเอ้ย
โอ้
อันนี้ถ้าแม่นว่าเว้าถึงพูดนี่เขาได้พูดเนาะฮะ
ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย
พูดห้าร้อยพูดหนึ่ง
พูดหนึ่งนะครับโอ้เบิ่งพี่น้องเบิ่งไกลๆครับเบิ่งไกลๆเนื้องามแห้งครับเนื้องามอยู่ดี
พูดหนึ่งพูดหนึ่งห้าร้อย พูดละห้าร้อย
เนื้องามสุดๆเลยนะครับ
มาทำไมอ่ะ
ขาไม่ไหม้สดๆร้อน
มาทำไมอ่ะ มาทำไมอ่ะ
ใคร
มาเฮ้ยเพื่อน
ใคร
ขอยหมูขอยหมูขอยขอยส่วนมาเอง
ใคร บอร้านบอร้านว่ามาทำไมมาทำไมเพิ่นว่า
อ๋อ
ร้านโมโหเด้ <laughs> ร้านโมโหว่ามาทำไมเพิ่นว่าเออว่าดีล่ะว่าดีอะไร
มาหาของเหรอ
เนี่ย
<laughs>
ว้าย
มีสาระ
อย่าพูดอย่าพูดลูกอย่าพูดอย่างนั้น
นะครับผมมาเด้อพี่น้องเด้อเนื้องามๆครับผม
ก็สีสองของมันแหละตัว
อืม
ครับ
เอาของเอามาจะเข้าฝากของเลย
เออ เนื้องามๆ
ตัวนี้ต้องเอาไปต้ม ต้มนี่
เนี่ย
โอเคครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับคลิปนี้ก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆว่ามื้อนี้ข้าวแลงมื้อนี้นะครับ
อ้อมอครับ อ้อมของผมเลย
อ่าได้เนื้องามๆนะครับมา สู่ทีมงานกินนะครับ มื้อนี้ครับ
ก่อนซอยซอยตัวอย่างก่อน เอาตัวเนี่ย
เม็ดเป็นเมนูเมนูหลักสำหรับค่ำคืนนี้นะครับมาเด้อพี่น้องเด้ออันบ่มีแจ่วให้
กระดูกเอาไว้ก่อน
บ่มีแจ่วให้เป็นตาเป็นตาอย่างนำหรอกครับเพราะว่าต้องเฮ็ดแจ่วทีหลังจังได้กินพร้อมกัน
กระดูกเราต้มไว้
เมนูหลักที่ขาดไม่ได้นี่ <laughs> ตัวพระเอกพระเอกนะครับ
ตัวนี้ตัวเอกมันเลย <laughs> ตัวนี้
เอาเจอกันคลิปหน้าครับผมอ่าคลิปนี้ผมมีหยังหลายครับทายเหนื่อยพี่น้องเบิ่งซื่อๆครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
ไว้แถวเดียวหนึ่ง